ไปบัวมาค่ะ
ไปไหนนะไปบวช
พอดีหนูป่วยมาประมาณ 7-8 ปี
ป่วย ให้ชัดๆหน่อย
ทำไมใกล้ๆ
ค่ะ
ไปบวชมาหรือว่า
ใช่ค่ะ
บวชชี โกนผมบวชพราหมณ์ชีมีไง
ไปบวชพอดีหนูป่วยมา7-8 ปีไม่หายค่ะ
ครับแล้วไปหาหมอยัง
ไปค่ะ
หมอบอกว่าเป็นอะไร
แต่หมอบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าหนูจะไปวางพาวางกงค่ะเหมือนมีอะไรมาขีดคอ
ปวด มันเป็นยังไงเล่ามาสิ
เหมือนมีอะไรขีดคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขี่คอเนอะนะ
ค่ะ
นะฮะ
หนูอยากรู้ว่าหนูเป็นอะไรคะ
อือฮึ ขี่คอทุกคนย่อมนึกถึงเด็กแล้วเนอะ
เหมือนมีอะไรขีดตรงนี้
ใช่ไหม
นะคะ
เธอมีญาติ อาจารย์พูดได้ไหม
ได้ค่ะ
เธอมีญาติเพื่อน อยู่ไหมในสมัยเนี้ยก่อนมา ก่อนที่จะเป็นน่ะโรคเนี้ย
เป็นอะไรนะคะ
มีเพื่อนมีญาติที่เขาเคยไปทำแท้งไหม
ตัวหนูเองทำแท้ง
<laughs> แล้วเองทำบุญยังไงให้กับลูกเองบ้าง
ไม่ค่อยทำเลยค่ะแต่แม่รู้ว่าจะทำแต่ว่าเวลาใส่บาตรถวายสังฆทานก็ บอกเขาตลอดค่ะเขา
บอกเขาว่า
แปลว่าที่หนูทำลงไปแบบว่ายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้หัวเซงกาให้แม่นะอะไรอย่างเงี้ย
รอบๆเนี้ยรัศมีตรงเนี้ย ใครไม่เมื่อยคอมั่ง ฮะ ใครไม่เมื่อยอ่ะไม่มีการหนักคอเมื่อยคอมั่งตรงเนี้ย
มีใครไม่เมื่อยมั้งไหมตึง
นะ เอาเด็กไปขี่หน่อยสักคนมา
รับไปหน่อยนะ
เดี๋ยวได้ย้าย นะฮะ
แต่หนูอยากหายนะคะอาจารย์หนูอยากใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นเขาทุกวันนี้หนูใช้ชีวิตไม่เหมือนคนอื่นค่ะ
ตอนที่เธอบวชอ่ะ เธอได้นั่งกรรมฐานป่ะ
ก็นั่งนะคะ
แล้วเธออธิษฐานให้เขาว่า
อธิษฐานค่ะ
ว่า
หนูก็จะโกรธนะจะบอกเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
บอกยังไงเล่าฉันอยากจะฟังอ่ะที่เธอบอกอ่ะ
บอกว่าให้เขาไปเกิดเลยที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮะ
ว่าที่ทำลงไปอะไรอย่างเงี้ยขอเส้นกลางให้แม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขายังไม่ไปเกิดอีกเหรอ
ได้ยินแล้วนะ ฉันไม่ได้พูดกับเอง
อ๋อ
ฉันไม่ได้พูดกับเธอแต่ว่าให้เธอพูดเนี่ย ว่าได้ยินแล้วนะ เขายังไม่ไปเกิด นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วจะต้องทำยังไงล่ะคะอาจารย์
เอาฝั่งนี้ก็ได้ใครไม่เมื่อยคอบ้าง เป็นไง
นี่มาเดินนี่
เป็นบุญกุศลน่ะ นำไปเลี้ยงสัก3 เดือน
บ๊ายบาย
นะ เอาเองได้อะไรเองได้ถ้าเอาว่า ได้ 3 ตัว
มา เอามา ไหม
นะ 3ตัวอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะ
เออ แลกกันดีครับ
กูไม่รับประกันเพราะกูไม่ใช่เด็ก <laughs> ครับ พ่อแม่เธออยู่ไหน
หนูไม่ใช่คนไทยนะอาจารย์หนูเป็นคนกะเหรี่ยง
รู้แล้วฉันพูดภาษาเนี่ยรู้ไหมคนไทย
ค่ะ
พ่อแม่อยู่ไหน
พ่อแม่ก็อยู่ที่ พม่าค่ะ
พม่า ที่เธอทำแท้งออกไปเนี่ยพ่อแม่เธอรู้ไหม
ตอนแรกๆพ่อแม่ไม่รู้ค่ะพอหลังๆรู้ค่ะ
แล้วพ่อแม่เธอว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่าไปทำทำไมค่ะ
แล้วเธอขออโหสิกรรมยังกับพ่อแม่
ไม่เคยค่ะ
อยู่พม่า คุณเหมียวอยู่ไหม มาฟังภาษาพม่าหน่อย นะช่วยทานเสรตให้อาจารย์หน่อย แล้วเธอคุยกับพ่อแม่ไง
ก็โทรไปหาค่ะ
เธอโทรไปนะพรุ่งนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
หลัง ตอนเช้าพ่อแม่เธอว่างไหม
ว่างค่ะ
เธอโทรไปตอนเช้าบอกว่า คุณพ่อคุณแม่หนูขอ อโหสิกรรมนะที่หนูทำผิดพลาดไปนะคุณพ่อแม่อย่าติดใจหนูนะหนูยังเด็กถูกเขาหลอกนะฮะถูกเขาหลอกถูกเขาลวง
ค่ะ ค่ะ
เธอถูกหลอกถูกลวงป่ะ
เคย แฟนเก่าหนูอะค่ะ
ถูกเขาหลอกถูกเขาลวงเพราะฉันเห็นอย่างนั้นคำว่าหลอกลวงขึ้นมาบนตาเธอ
ค่ะ
นะฮะขอให้คุณพ่อแม่เนี่ยอโหสิกรรมให้ลูกด้วย นะครับเมื่อสายใยแห่งการกำเนิดเกิดขึ้นจากผู้หญิงคนนี้มาจากพ่อแม่เขาเขากำจัดชีวิตลูกเขาอีกสายพันธุ์หนึ่งฉันจึงย้อนขึ้นไปหาพ่อแม่เขา
ค่ะ
เข้าใจไหมครับนี่คือการอธิบายของอาจารย์หมิงเมื่อกรรมออกจากพ่อแม่เขาหมดใจแล้วนะฮะค่อยมาดำเนินการจัดการกับ ผู้หญิงคนนี้แนะนำเขาให้ กับลูกเขายังไง นั่นคือขั้นตอนแรกพูดติดตามนี้นะจำได้ไหม
ค่ะ
อยากค่ะ จำได้ไหม
พูดว่าอะไรนะคะ <laughs>
ทั้งหมดอธิบายมาใหม่
ท่านทั้งหลาย
มีค่ะ
จบครับ เอวังปกาลาเช่นนี้นะครับ
อาเสียง